จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 151 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เริ่มแข่งขันรอบที่สองเสียงของมอรีดังขึ้น บนลานประลองนั้นมีคนเดินขึ้นมา ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นจะนำวัตถุดิบปรุงยาแบบแห้ง วางลงเป็นจำนวนมาก หากแต่วัตถุดิบเหล่านั้นแค่มองก็รู้ว่าเป็นวัตถุดิบคุณภาพต่ำ บางอย่าง ยังไม่ทันสุกก็เน่าเสียแล้ว อีกทั้งยังมีแบบหน้าตาดูไม่ได้ในสายตาของนักหลอมยา ของพวกนี้เป็นเพียงเศษขยะ ข้ารู้ดีว่าของพวกนี้ในสายตาพวกท่านเป็นเพียงวัตถุดิบขยะเท่านั้น แต่ว่ากติกาในรอบที่สองก็คือให้พวกท่าน ใช้วัตถุดิบพวกนี้แหละในการหลอมยาออกมา จากนั้น เราจะรู้คุณภาพจำนวนและเวลาในการหลอมเป็นตัวตัดสินใจในการคัดตกรอบ คนที่คุณภาพต่ำที่สุดทำได้ช้าที่สุด รวมถึงออกมาได้น้อยที่สุดจะถูกคัดออกไปจำนวน5คน ตอนนี้เริ่มประลองได้ ในมือของมอรี มีนาฬิกาทรายปรากฏขึ้น แม้ว่าทรายนั้นจะไหลช้ามากแต่สำหรับคนบนลานประลองแล้วก็มีเวลาไม่มากนัก และครั้งนี้เวลาสั้นกว่ารอบแรกไปอีก หลัวซิว มองวัตถุดิบขยะเหล่านี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นวัตถุดิบในการทำยาสันตธาตุ และเห็นได้จากวัตถุดิบที่ทำจากยาสันตธาตุนั้น ส่วนมากจะมีปลูกในตันเชียงเถาหยวน แต่ทว่ากลับไม่มีน้ำนมผลึกวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนมากมายที่นี่คิดว่าขาดไม่ได้ ในการหลอมยาสันตธาตุแน่นอนว่าไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่ายาที่ได้มันก็จะน้อยและคุณภาพก็จะต่ำลง แต่โรซิลนั้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาหลอมยาสันตธาตุโดยไม่เคยใช้ น้ำนมผลึกวิญญาณเลยเพราะว่าปานแท้เต่าทมิฬที่เขาฝึกฝนมานั้น สามารถ ทำให้เกิดของเหลวที่เหมือนกับน้ำนมผลึกวิญญาณออกมาได้ ลัวซิว เดินเข้าไปเลือกวัตถุดิบหลอมยาที่เน่าเฟะพวกนั้นมา วัตถุดิบในการหลอมยาสันตธาตุนั้น มียาเสวียนเจิน ผลหมื่นวิญญาณ น้ำนมผลึกวิญญาณ เมล็ดผลต้าหยวน ตรงหน้านี้ขาดเพียงแค่น้ำนมผลึกวิญญาณ นอกนั้นอีก3อย่างมีครบหมดเพียงแต่ว่าค่อนข้างเน่าและพลังวิญญาณขาดหาย เพื่อเพิ่มส่วนที่ขาดไปนี้หลัวซิว ทำได้เพียงเพิ่มปริมาณวัตถุดิบให้มากขึ้นตามประสบการณ์ของเขา ในลานประลองอื่นนั้น มีนักหลอมยามากมายที่กำลังเลือกวัตถุดิบเน่าๆอยู่ อีกส่วนหนึ่งกำลังยืนบ่นอยู่ บางคนไม่ต้องพูดถึงใช้วัตถุดิบเน่าพวกนี้หรอก ต่อให้ใช้วัตถุดิบดีๆก็ไม่แน่ว่าพวกเขาจะสามารถหลอมยาออกมาได้สำเร็จ ดังนั้นกติกาในรอบนี้ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับพวกเขามากเลย ไม่ว่าจะสำหรับนักหลอมยาระดับสูงหรือระดับต่ำก็ตาม ยาที่หลัวซิวเคยหลอมมากที่สุดก็คือยาสัจธาตุ แม้ว่าวัตถุดิบจะเน่าเละไปหน่อย แต่ในตอนนี้สำหรับเขาแล้วมันไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมาย มันทำให้เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เขาเป็นคนที่เลือกวัตถุดิบเสร็จเป็นคนแรก นักหลอมยาคนอื่นเพื่อจะหลอมยาให้ดีออกมา ดังนั้นจะพยายามแย่งกัน หาวัตถุดิบที่ค่อนข้างดีกันไม่หยุด วัตถุดิบที่นี่มีวัตถุดิบสำหรับหลอมยาสัจธาตุมากที่สุด แต่กลับไม่มีคนเลือก เพราะขาดน้ำนมผลึกวิญญาณ เมื่อเห็นว่าหลัวซิวเลือกวัตถุดิบสำหรับหลอมยาสัจธาตุ หมอหลีก็เคยเตือนขึ้นคุณชายหลัวในขั้นตอนการหลอมยานั้นไม่สามารถใช้วัตถุดิบที่พกมาเองได้นะ บนลานประลองนั้น มีคนคอยตรวจสอบอยู่มากมาย คนเหล่านั้นอย่างน้อยก็เป็นนักหลอมยาขั้นหก ก็จะถูกจับได้อย่างแน่นอน หมอหลีเป็นห่วงว่าหลัวซิวจะไม่เข้าใจในกติกาและถูกเชิญออก หลัวซิวยิ้มรับ ข้ารู้ดี การหลอมยาสัจธาตุนั้น ไม่จำเป็นต้องมีน้ำนมผลึกวิญญาณเสมอไป จึงจะทำได้ดีเท่านั้น ก่อนหน้านี้ทุกครั้งข้าหลอมยาสัจธาตุนั้นก็ไม่เคยใช้น้ำนมผลึกวิญญาณเลยสักครั้ง หมอหลี ตกตะลึง นักหลอมยาคนอื่นก็มองหลัวซิวอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา หากไม่ใช้น้ำนมผลึกวิญญาณเลย จำนวนที่ได้จะต้องน้อยอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีผลกระทบต่อคุณภาพของยา นี่มันคือการทำให้วัตถุดิบของยาสัจธาตุสิ้นเปลืองไปไม่ใช่หรืออย่างไร โอเซียนเซียนและหลัวซิวนั้น เลือกที่จะหลอมยาสัจธาตุเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ หลัวซิวเองก็เคยสอนนาง ตอนที่หลอมยาสัจธาตุทำให้นางได้เรียนรู้การหลอมรวมพลัง ทำให้พลังวิญญาณกลายเป็นของเหลวเพียงเท่านี้ก็ลดขั้นตอนในการใช้น้ำนมผลึกวิญญาณไปได้แล้ว และนางเองก็เรียนรู้จนทำเป็น จางไห่เฟิงก็เช่นกัน เขาเป็นลูกศิษย์ของหลัวซิวแน่นอนว่าหลัวซิวได้ถ่ายทอดวิชาและเทคนิคในการหลอมยาให้เขาอีกด้วย อีกทั้งคนที่เลือกวัตถุดิบในการหลอมยาสัจธาตุมีไม่เยอะ พวกเขาเลือกดูวัตถุดิบที่ค่อนข้างใช้ได้จากหมู่คน มาได้ไม่ยาก หลัวซิว นั่งขัดสมาธิลงและหยิบเตาหล่อมังกรของเขาออกมาวางบนโต๊ะเตี้ยด้านหน้า รอจนหมอหลี่และบรรดาผู้โสมาตรวจสอบ แล้วเขาก็เริ่มที่จัดการกับวัตถุดิบหลอมยา จัดการตัดชิ้นส่วนที่เน่าเสียไปแล้วทิ้งปอกเปลือกจากนั้นก็รีบล้างให้สะอาด พริบตาเดียวหลัวซิวก็จัดการสำเร็จจนหมด ท่าทางของเขาคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก ในตอนที่คนอื่นกำลังเลือกวัตถุดิบอยู่นั้น เขาเข้าขั้นตอนนำวัตถุดิบเข้าตอมเหลาแล้ว หลัวซิว ไม่ได้ใช้น้ำนมผลึกวิญญาณ ผู้อาวุโสที่คอยตรวจสอบลานประลองและหมอหลีนั้น เมื่อสักครู่ได้ตรวจสอบเตาหลอมยาของหลัวซิวแล้วไม่พบว่าข้างในมีอะไรซ่อนอะไรไว้ เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะเชื่อว่าหลัวซิว จะหลอมยาสัจธาตุได้จริงๆเมื่อไม่มีน้ำนมผลึกวิญญาณ ต่อให้หลอมยาออกมาได้แต่มันจะกระทบต่อคุณภาพของยาอยู่ดี บนลานประลองระดับสูงนั้น ในกองวัตถุดิบเน่าเสีย วัตถุดิบที่ดีที่สุด มีไว้สำหรับหลอมยาสัจธาตุเท่านั้น ส่วนยาอื่นที่หลอมได้ก็เป็นยาระดับกลางอย่างโอสถ ฟื้นพลังต้นกำเนิด สำหรับการต่อสู้หรือยาล้างพิษพวกนั้น หากไม่ใช่เพราะไม่มีน้ำนมผลึกวิญญาณ นักหลอมยาคนอื่นคงเลือกที่จะหลอมยาสัจธาตุเช่นกัน เวลามีน้อยมาก นักหลอมยาส่วนใหญ่ที่กำลังเลือกวัตถุดิบอยู่นั้น จริงๆทุกคนเองก็อยากเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องนำวัตถุดิบเน่าเสียพวกนั้นมาใช้หลอมยาแล้ว ไม่อย่างนั้นหากหมดเวลาเสียก่อน พวกเขาก็จะตกรอบ ตอนนี้นักหลอมยาบางคนเริ่มจะเสียใจแล้ว หากว่าเลือกหลอมยาสัจธาตุแล้วไม่แน่ว่าอาจจะประหยัดเวลาไปได้เยอะกว่านี้ แปลว่ายาสัจธาตุที่หลอมออกมาได้จะมีคุณภาพแย่หรือจะหลอมออกมาได้เพียงเม็ดเดียว แต่ก็ยังดีกว่าหมดเวลาและหลอมอะไรไม่ได้เลย นักหลอมยาที่อยู่บนลานประลองระดับสูงยังรู้สึกว่ายากเลย ผู้เข้าประลองรายอื่นส่วนใหญ่เป็นคนที่เพิ่งเคยเข้ามาประลองหลอมยา ที่ตันเชียงเถาหยวนเป็นครั้งแรก การประลองนี้มันยากกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้เยอะมาก นักหลอมยาที่เข้ามารวมในประลานประลองนี้ ขั้นที่สูงที่สุดก็มีถึงนักหลอมยาขั้น6เท่านั้น นักหลอมยาขั้น7นั้นมีน้อยนิดเดียว การประลองแบบนี้สำหรับพวกเขาแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเลยไม่ได้เข้ามาร่วมฮวาเฉิงเย่ มองเตาหลอมที่แผ่กระจายสีแดงออกมา มองหลัวซิวจากจุดไกลๆก่อนจะเอ่ยออกมาว่าสีของเตาหลอมเจ้านั่น ไม่ใช่เตาหลอมธรรมดาแน่ แม้ว่าข้าเคยตรวจสอบดูแล้ว แต่ก็ไม่เจอจุดที่มันไม่ปกติเมิ่งเอ๋อ เจ้าเป็นนักหลอมอาวุธเจ้าพอมองออกบ้างหรือไม่ หรือเมิ่งเอ๋อสายหน้าไปมา มองไม่ออก เตาหลอมนี้มันแปลกประหลาดจริง หากข้าได้ลองดูอย่างละเอียดไม่แน่อาจจะพอมองออกก็เป็นได้ เจ้าหมอนี่สามารถหลอมยาได้เก่งกาจขนาดนี้หรือว่าเป็นเพราะเตาหลอมนะฮวาเจียงเย่เอ่ยออกมาอย่างมีเลสไน น่าเจ้าก็จะรู้ แล้วข้าเองก็อยากรู้นี่แหละ ว่าเขาพึ่งพาเตาหลอมนี้ในการหลอมยาหรือเปล่า ดังนั้นรอบต่อไปนี้ ข้าถึงได้ออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเลย หลัวสิว ที่กำลังหลอมยาอยู่นั้นรู้สึกสบายเป็นอย่างมาก ตอนที่เขากำลังหลอมยาอยู่นั้นไม่ต่างกับตอนที่ใช้วัตถุดิบชั้นดีหลอมยาสัจธาตุเลย ปกติเขาใช้เตาหลอมมังกรเพลิงหลอมยาได้เร็วอยู่แล้ว เขาลองกะเวลาดูก่อนจะเสร็จ เวลาหมดได้สักพัก ต่อให้เขาไม่ได้ใช้เตาหลอมมังกรเพลิงในเตาหลอมธรรมดาก็สามารถผ่านรอบนี้ไปได้เพราะเขามีจิตเพลิงเทียนหยางที่แสนจะแข็งแกร่งอยู่ หลัวซิว เชี่ยวชาญในการหลอมยาสัจธาตุเป็นอย่างมาก ครั้งก่อนตอนที่งานประมูลกำลังจะเริ่มขึ้น เขาขังตัวเองเอาไว้แล้วหลอมยาสัจธาตุอย่างบ้าคลั่ง ตอนนั้นเขาแทบจะกระอักเลือดเพราะหลอมยา แต่ตอนนี้การหลอมยาสัจธาตุง่ายสำหรับเขาเป็นอย่างมาก แม้จะต้องใช้วัตถุดิบเน่าเฟะพวกนี้มาหลอมก็ตาม หลัวซิว หลอมยาเสร็จอย่างรวดเร็ว ในเตาหลอมมังกรเพลิงของเขานั้น มียาสัจธาตุปรากฏขึ้นมา5 เม็ด แต่เขายังไม่ได้ประกาศออกไปว่าเขาทำการหลอมยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขารอคนอื่นก่อนเพราะว่านักหลอมยาคนอื่นกำลังใช้สมาธิในการหลอมยาอยู่ เขาไม่อยากรบกวนคนอื่น อีกทั้งตอนที่เขามาประลองนั้นเขาก็เห็นกติกาอื่นในการประลองด้วย หลัวซิวหันไปมองวัยกลางคนที่อยู่ในลานประลองระดับสูง ในข้อมูลที่ผู้อาวุโสตันให้เขามาระบุว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในหมู่คนที่มีฝีมือค่อนข้างมากในการหลอมยา เป็นนักหลอมยาระดับ6ที่อายุค่อนข้างน้อยในตันเชียงเถาหยวน จากนั้น เขาเลื่อนสายตาไปมองผู้อาวุโสที่ไว้เขาแกระ ชายชราคนนี้เป็นนักหลอมยาของสำนักอ้าวเจี้ยนเป็นนักหลอมยาระดับ6เช่นกัน เขาหันไปมองรอบๆเพราะว่า นักหลอมยาพวกนี้ล้วนอยู่ในระดับสูงเท่านั้น แค่มองจากอัคคีเพลิงและจิตอย่างรู้ ก็ทำให้เขารู้สึก อดตื่นตะลึงไม่ได้ หากว่าเป็นนักหลอมยาระดับ5ธรรมดาก็คงตกรอบไปนานแล้ว คนที่มาชมการประลองนั้น ต่างรักษาความสงบ เพราะว่าถ้าทำเสียงดังจะเป็นการรบกวนนักหลอมยาที่ประลองอยู่ แค่การที่นักหลอมยาทั้งหลายต้องมาหลอมยาต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ก็ไม่คุ้นชินแล้ว ในหมู่ผู้คนนั้น ก็มีอาจารย์ชื่อดังมากมาย แฝงตัวอยู่ ดู ลูกศิษย์ของตัวเอง ในสำนักของตัวเองว่าการจัดประลองจะเป็นอย่างไร ในเวลาเดียวกัน ก็มาดูได้ว่านักหลอมยาในสำนักอื่นเขามีฝีมือเป็นอย่างไรบ้าง หมดเวลา หมอหลี่ตะโกนออกมา เสียงของนางทำให้นักหลอมที่กำลังตั้งสมาธิในการหลอมยาอยู่ที่ตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นก็เริ่มเสียงอื้ออึงขึ้น นักหลอมยาระดับต่ำหลายคนนี้ก็ตกใจจนเต้าหลอมระเบิด ทำให้หลัวซิวมองแล้วรู้สึกตลกในใจ ความตลกในสนามประลองระดับต่ำนั้น มีเรื่องราวเยอะมากมีเตาหลอมมากมายที่ระเบิด หลายคนอยากจะร้องไห้แต่ร้องไม่ออก นักหลอมยาระดับต่ำพวกนี้ มาเข้าร่วมประลองครั้งแรกยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ทำให้มีผลกระทบต่อผลงาน อีกทั้งยังตื่นเต้นด้วย พ่อหมอหลี่ตะโกนออกมาแบบนี้ พวกเขาก็ตกใจจนเกิดความผิดพลาด สนามประลองระดับต่ำและระดับกลาง มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่มือถือเตาหลอมที่ระเบิดจนได้รับความเสียหายไปแล้วเดินออกจากสนามไป มีเพียงนักหลอมยาในสนามประลองระดับสูงเท่านั้นที่ยังคงสติและความนิ่งเฉยเอาไว้ได้ สนามประลองระดับสูง มีนักหลอมยาเพียง 25 คน อีกทั้งคนที่รับผิดชอบดูสนามประลองนี้ก็มีแต่นักหลอมยาระดับสูง ทำให้รู้ผลได้ค่อนข้างที่จะเร็ว นักหลอมยาเหล่านี้ เมื่อเปิดเตาหลอมออกมาแล้ว มองภายในเตาหลอม จากนั้นก็จดลงในสมุดบันทึก นักหลอมยาอาวุโส เมื่อเปิดฝาเตาหลอมหน้าค่อนข้างผิดหวัง หลังจากอิ่มออกมาแล้วก็ส่ายหน้าไปมา หลัวซิวนั้นนั่งอยู่ค่อนข้างด้านหลัง เขาเห็นว่ายาที่คนเหล่านั้นหลอมออกมาเป็นยาที่คุณภาพต่ำ ทว่าจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งโดยปกติของยาคุณภาพต่ำ ดังนั้นคะแนนค่อนข้างที่จะสูงหน่อย หลังจากที่เขาลองตรวจสอบดูอย่างละเอียดก็พบว่า คนส่วนมากนั้น ยาที่หลอมออกมาเป็นโอสถวิญญาณระดับกลาง ในสนามประลองนี้มีเพียงเขาที่เลือกโอสถวิญญาณระดับสูงอย่างยาสัจธาตุ เมื่อถึงตาหลัวซิว นักหลอมยาคนอื่นก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลัวซิวนั้นเขานิ่งมาก ดูออกได้อย่างชัดเจนว่าเขาหลอมออกมาได้สำเร็จ แต่ว่านักหลอมยาเหล่านั้นก็เดาว่าอย่างมากหลัวซิวก็คงหลอมยาสัจธาตุได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้น หากเทียบกับยาที่พวกเขาหลอมแล้วคงจะแย่หน่อย เพราะว่าคะแนนนั้นจะประเมินจากราคายาที่หลอมออกมาได้ หากเป็นยาสัจธาตุระดับต่ำราคาอย่างมากก็ 3,000 กว่าผลึกวิญญาณ แต่หากหลอมยาระดับกลาง แม้ว่าคุณภาพจะแย่หน่อย แต่ว่าจำนวนได้เยอะราคาก็ยังพอไปได้ เตาหลอมมังกรเพลิงถูกเปิดออก กลิ่นยาเข้มข้นลอยออกมา ทำให้นักหลอมยาในลานประลองแตกตื่นขึ้นมาทันที แล้วก็ตื่นตะลึงในเวลาเดียวกัน คนหลอมยาที่นี่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้น แค่ดมได้กลิ่นยาที่เข้มข้นขนาดนี้ก็รู้ทันทีว่ายาสัจธาตุที่หลัวซิวหลอมขึ้นมานั้นมีคุณภาพดีมาก ยาสัจธาตุระดับสูง นักหลอมยาระดับ7อุทานออกมาอย่างตกใจ นักหลอมยาอีก 2-3 คนก็รีบกูเข้ามาดู ตอนที่พวกเขาเดินเข้ามา ป้ายหยกที่มีคาดสีทอง7เส้นตรงเอวเขาเคลื่อนไหวเด่นชัดเตะตา นี่คือนักหลอมยาชั้น7แม้ว่าจะห่างกับนักหลอมยาขั้น6อยู่แค่ระดับ1เท่านั้น แต่ในสายตาของนักหลอมยาระดับ6ผู้อาวุโสเหล่านี้ก็เป็นเหมือนเซียนสำหรับพวกเขา สีหน้าของนักหลอมยาบนลานประลองชั้นสูงนั้น เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อสายตา พวกเขาต่างลุกขึ้นมายืนแล้วเขย่งเท้ามองไปยังจุดที่หลัวซิวยืนอยู่ หลังจากที่นักหลอมยาอาวุโสมาถึงแล้ว พวกเขาก็หยิบยาสัจธาตุที่หลัวซิวหลอมออกมา พวกเขาต่างถอนหายใจออกมาติดกันในสถานการณ์ปกติ การที่จะหลอมยาสัจธาตุได้ก็แค่3เม็ดเท่านั้น อย่างมากสุดก็4เม็ด แต่ถ้าว่าหลัวซิวกลับหลอมออกมาได้ครั้งเดียวถึง5เม็ด อีกทั้งยาพวกนี้ยังหลอมมาจากวัตถุดิบเน่าเสีย พวกนั้นอีก และสิ่งที่ทำให้คนคิดไม่ถึงก็คือหลัวซิวไม่มีน้ำนมผลึกวิญญาณ นี่มันทำให้นักหลอมยาในสนามประลองระดับสูงอดคิดไม่ได้ว่าสงสัยว่าหลัวซิวจะโกงหรือเปล่า เตาหลอมของเขาข้าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว ตอนที่เขาหลอมยาข้าเองก็มองดูอยู่ตลอดทุกการกระทำไม่มีทางที่จะโกงได้ อีกทั้งยาสัจธาตุนี้เพิ่งจะหลอมเสร็จออกจากเตา วัตถุดิบเป็นของที่ตันเจียงเถาหยวนพวกเราปลูกมาเอง ยาสัจธาตุหลังจากหลอมเสร็จจะมีกลิ่นหอมพิเศษไม่เหมือนใคร จากกลิ่นหอมที่ได้มานี้ ก็สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นยาที่หลอมจากวัตถุดิบเน่าเสียพวกนั้นอย่างแน่นอน นักหลอมยาอาวุโสคนหนึ่งเอ่ยขึ้นแม้ว่าจะตกตะลึงมากแต่ก็ยอมรับในความเป็นจริง นักหลอมยาอาวุโสคนอื่น ก็พยักหน้ารับตาม พวกเขาต่างก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการหลอมยาเก่งกว่านักหลอมยาระดับ6มากนัก สายตาแหลมคมของพวกเขาต่างตัดสินเป็นเสียงเดียวกันว่าหลัวเซียวไม่ได้โกง นักหลอมยาอาวุโสอยากจะถามหลัวซิวเหลือเกินว่าสามารถหลอมยาสัจธาตุออกมาคุณภาพดีขนาดนี้ได้อย่างไร ในสถานการณ์ที่ไม่มีน้ำนมผลึกวิญญาณ แต่เรื่องนี้ไม่สามารถถามได้ นักหลอมยาทุกคนต่างก็มีเคล็ดลับเป็นของตัวเองที่ไม่สามารถเปิดเผยความลับได้ หากมีน้ำนมผลึกวิญญาณนักหลอมยาขั้น7เหล่านี้ ก็สามารถใช้วัตถุดิบที่เน่าเสียเหล่านี้หลอมยาสัจธาตุออกมาได้ระดับสูงเช่นนี้เหมือนกัน แต่อย่างมากเขาได้เพียง2เม็ด3เม็ดคงทำได้ยากมาก ทว่าหลัวซิวสามารถหลอมออกมาได้ถึง5เม็ด ได้เยอะกว่าพวกเขาไปมาก พรสวรรค์ในการหลอมยาของหลัวซิวนั้น ทำให้นักเลงหลอมยา ระดับ7เหล่านี้สู่ฮกเลยจริงๆ สายตาของพวกเขามองหลัวซิวเป็นเต็มไปด้วยความยกย่อง แม้ว่าตอนนี้เขาจะยังเป็นนักหลอมยาระดับ5เท่านั้น ทว่าการหลอมยาพื้นฐานนั้นเลยพวกเขาไปไกลแล้ว ในสายตาของพวกเขาแล้วหลัวซิวเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกของนักหลอมยา หากพูดถึงราคาแล้วก็ ยาสัจธาตุที่หลัวซิวหลอมออกมาได้5เม็ดนั้น ย่อมสามารถขายได้ในราคาที่ดีมาก เขาผ่านรอบนี้ไปได้อย่างราบรื่นอีกครั้ง แล้วก็ผ่านไปได้อย่างสวยงามเหมือนเดิม มันทำให้นักหลอมยาระดับ6ต่างก็รู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมาก อีกครั้งก็ยังรู้สึกแอบละอายใจตัวเองไปด้วย พวกเขากลับเทียบกับเด็กอายุแค่นี้ไม่ได้เลย อีกทั้งยังเป็นแค่นักหลอมยาระดับ5ขั้นต่ำอีกด้วย นักหลอมยา เหล่านั้นไม่จะรู้สึกอิจฉา แต่พอคิดเหมือนกับนักหลอมยาขั้น7นั้นว่า พื้นฐานของ หลัวซิวนั้นน่ากลัวจะน่าตกใจ สามารถหลอมยาออกมาได้อย่างดี ดูจากพื้นฐานในการหลอมยาของเขาที่แน่นขนาดนี้ สามารถรู้ได้ถึงอนาคตของเขาในสายอาชีพหลอมยาได้เลย รอบที่2จบลง ลานประลองระดับกลางกับต่ำมีคนตกรอบไปไม่น้อย ลานประลองระดับสูงคนที่ตกรอบนั้นมีเพียง5คน ต่อไปคือรอบที่3แล้ว นักหลอมยาที่อยู่บนลานประลองนั้นแม้จะผ่านมาแล้ว2รอบ แต่ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ดี โดยเฉพาะนักหลอมยาที่กว่าจะผ่านมาได้แต่ละรอบเนี่ย รอบที่2ก็ทำให้พวกเขาแทบไม่ผ่านแล้ว รอบที่3ก็คงจะยากลำบากเหมือนเดิม อู่เซียนเซียน กับจางไห่เฟิง อู่เซียนเซียนสามารถหลอมยาสัจธาตุออกมาได้2เม็ด จางไห่เฟิงหลอมออกมาได้1เม็ด อยู่ในระดับสูงทั้ง2คน นี่ก็ทำเอาคนอื่นตกตะลึงไปเช่นกัน ในสนามประลองระดับกลางนั้น คะแนนของเขาถือว่าสูงมาก